ครับผมพี่น้อง ผมก็พามาเบิ่งปลูกไผ่แล้งครับผม โดยเราบ่ต้อง บ่ต้องรดน้ำหรือว่ารดน้ำเลยครับผม ไม่ต้องหดน้ำไม่ต้องรดน้ำนี่ครับผม อ่าครับพี่น้องผมก็เตรียม อันนี้พ่แม่น้ำนะครับผมเปียกๆเลย สี่ห้ามือเข้ามาหดทีหนึ่งครับผม มีสูตรและมีวิธีครับผมเราผมจะพาไป ปลูกกันแบบประหยัดน้ำ แต่เราไม่ต้องใส่น้ำเลยครับผม นี่ หน่อไผ่แท้ๆนะครับ นี่ นี่ นี่ครับ หน่อไผ่แท้ๆนี่ นี่ครับ สี่หน่อครับ สุดยอดไปแล้วครับผม นี่ครับผม ปลูกไผ่ผ้ารวยครับผม หาบ่ลองพิษลองถูกเข้ากระบงครับผมมันจะมีความชุ่มชื้นตลอดครับ เอาไปหาวัตถุดิบ กันเลยในป่าไผ่ตะปุ่นครับผม นี่เห็นบ่ครับผมนี่ จากบ่าวนองครับผม ผลผลิตที่เฮาได้ครับผมอำเภอกาบเชิงเฮานี่เตรียมตัวรวยครับผมอำเภอขางเคียงครับพี่น้องตัวนั้นบริไซบ่ออกครับ ไปครับผม นี่ครับผมพี่น้องวัตถุดิบเฮา มันยังมันครบเลยครับผมมันมีมันมี หนึ่ง สองสองอยู่ข้างในเหรอครับผม สาม สี่ สี่ครับผม เป็นน้ำมักครับผมเฮ็ด พิเศษเองเลยครับผม มัน ผมลองมึงแล้วน้ำมักไอ การเฮาเฮ็ดบ่ได้สูตรมันนี่กับบ่มันกับบ่อันนี้ครับผม มันเฮ็ดให้ บ่มีความชุ่มชื้นครับผม จากอากาศ ไอร้อน เดี๋ยวบ่าวน้องก็สิพาไปเบิ่งครับ เมียนของกันครับ อากาศร้อนแน่ครับผมพี่น้อง โอ้ยร้อนอบอ้าวครับผม เห็นยังกระยากครับผมนี่แล้วร้อนอบอ้าวนี่เป็น วิจิตที่ดีเลยครับผม เฮ็ดให้มี อายเลยอายน้ำแล้วก็เฮ็ดให้ดิน ดินในในเหงาไผ่ล้วนซุยครับผม หาวัตถุดิบที่เราใส่นี่ อันดับแรกเนี่ยก็เป็นปุ๋ยคอกเป็น พวก ขี้งัวขี้ควายอะไรครับผมตัวนี้ขี้ควายครับผม พ่อเมื่อยครับพี่น้องฮ้อนแห้ง โอ้ยจะไป แล้วเราก็ไปเบิ่งตัวที่ทดลองอยู่พูน ปลาไผ่ทั้งหมดครับผมว่าเขาสิออกนอนน้ำบ่ ทดลองไอ้สองกอครับ โอ้โห ช่วงนี้อากาศร้อนครับผม สิว่าบ่ค่อยชัดเลยนะครับพี่น้องปิดป่าเอาผ้าปิดปากครับผมเอากับบ้านทักทายกันนะพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้อง ทักทายกันกับบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผมเจ้าของสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับพี่น้อง อ่า วันนี้สิมา สอนวิธีการเฮ็ดอ่าไผ่ไผ่ตรงริมแล้ง ให้ไผ่ออกหน่อฤดูแล้งโดยที่บ่ต้องใส่น้ำสักหยดครับผม แต่ขั้นตอนแรกเราต้องเฮ็ดตามสูตรครับและขั้นตอน บ่าวน้องสิพาไปเบิ่งครับผม ทางที่บ่าวน้องได้เบิ่งพาเบิ่งเงานี่แต่ว่าพี่น้องอาจสิบ่ทันเห็นขั้นตอน ในการผสม ส่วนผสม เราสิใส่อิหยังเป็นตัว เป็นจุลินทรีย์ในการย่อยสลาย ให้ดินนุ่มให้เป็นปุ๋ยให้มีความชื้นมีไอระเหยครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องไป มาถึงเมื่อกี้เอา น้ำมักครับผมน้ำมักไก่จุลินทรีย์ อี เอ็ม ที่ผมผสมไว้ครับผมกากอ้อย แล้วก็มีส่วนผสมอีกหลายอย่างอยู่ครับ ที่เป็นตัวย่อยครับผม เฮ็ดให้ดินร่วนซุยครับผมพี่น้องทุกท่าน ตอนนี้ผมเอาหดมาเบิ่งเมื่อกี้โอ้เข้าทางครับผมพี่น้องหดไปเมื่อกี้ ย่อยฟางไปอย่างดีเลยครับ ไม่ต้องหดหลายครับผม ตัวนี้เป็น อ่า ตัวที่ผม ตัวที่ผมทดลองไว้อีกอีกไอ อีกกอหนึ่งครับ ขี่รถมาทั้งทีแหละครับพี่น้องมันไง เดี๋ยวเราก็ลืมเอาหน้ามากครับผม ปกติในการ ในการใน ทดลองนี่ต้องเอาน้ำมานำเลยครับผม นี่เป็นน้ำมักครับผม หดไปนี่ หลากเดินดีครับเลยครับผม ดินซุ่มเลยครับผม ไม่ต้องใส่น้ำสักหยดครับผมมีแต่น้ำมัก ออกไปแล้วมันก็ซ้ำน้ำแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ ออกนอนึงครับ เดี๋ยวพี่น้องก่อนสิสังเกตเบิ่งนอตัวนี้นะครับเนาะ พี่น้องลองเบิ่งข้างๆบ่มีนอเลยครับ ไม่มีนอเลยครับ นี่ครับผม ผมมีนอเลยครับเด้อ แรงเลยครับ แล้วก็มี มันเป็นยังไงหรอครับพี่น้องมันเป็นยางไหม แล้วผมก็ เดินหน้า จัดการแก้ไขสถานการณ์ สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อต้องเดินต่อไปให้ได้ครับผม มือเล็กมือละน้อยครับ โอ้น้ำกินกันเมื่อแล้วครับผม จังไดดีเนาะพี่น้องว่าได้ เดี๋ยวผมสิเก็บฟางเก็บหยังแล้วก็เอาน้ำมาคู่นึง ตอนปลูกอ่ะมันต้องเตรียมน้ำนะครับผมคู่นึง ลดล่องลอยผืนมันครับผม เดี๋ยวหาเก็บฟางก่อนครับ ทีนี้ไปเตรียมอุปกรณ์ครับผม ว่ามีอย่างแน่ๆครับผมเดี๋ยวบ่าวน้องสิพาจัดครับผมไป อันดับแรกที่เราเตรียมมาก็คือเศษ เศษใบไม้ปุ๋ยคอกครับผม ฟางหน่อยหนึงแต่ว่าฟางก็ ถือว่าน้อยครับ เอามาเอาฟางในหน้าแล้วครับผมวัสดุเหลือใช้ ครับพี่น้อง ไม่ลองไม่รู้ ทุกอย่างต้องก้าวเดินครับผม เห็นงานทุกอย่างในตรงนี้อุปสรรคครับผมบ่มีงานอย่างที่ว่า ได้ไม่ง่ายครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างนี่โอ้ ต้องแลกมาโดยหยาดเหงื่อกำลังครับผม แล้วเราสิจัดการ เอากอนั้นแล้วครับผมตัวลองให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ก็มีน้ำแล้วครับผมในกระติก เอาน้ำในกระติกก่อนครับผม ปกติต้องใส่น้ำบัวหนึ่งนะครับ ในการ ใส่แค่รอบแรกครับผม ให้ดินมีความชุ่มชื้น ครับเนาะ เดี๋ยวผมสิ เตรียมอุปกรณ์ พวก มูนี้ลงไปหมดครับผม น้ำมองน้ำมัก ครับ แต่ว่าเอาทีเดียวเลยครับผม ครับผมสิ่งที่บ่าวน้องต้องใส่ก็คือ อ่าแกบดำครับ โอ้โหครับผมพี่น้อง คือ ตัวนี้เอาไปไว้ปลูกไอ เอาไปไว้ปลูกไอ้ อันนี้นะครับผม ปลูกไอ้ เครื่องอะไรผักบุ้งแก้วครับ ตอนนี้เทน้ำลงไปแล้วครับผมน้ำมัก น้ำมักจุลินทรีย์ครับผมผสม อี เอ็ม ครับผมเจ้ามือหนึ่งผมสิได้เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง ดีดีครับผม รอบแรกครับผมเฮ็ดไว้หลายครับ ถังใหญ่เลยพี่น้อง ไปไปผสมกัน ข้างในสวนเลยครับ นี่ครับผม น้ำกินผม โอ้ยตายเลยตายเลย เอาครับเนาะจะอะไรก็ต้องกอกไว้ก่อนเนาะ ครับผมเกษตรทฤษฎี ทฤษฎี ทฤษฎีใหม่ในการทดลองของเราครับก็คือทดลองหน้าแล้งครับ บ่ต้องใส่ระบบน้ำหยดบ่ต้องใส่หยังครับผม มือใดเฮามา ถือว่าเฮาได้รดน้ำครับผม กันมาทุกมือเฮาก็ได้รดทุกมือ ไว้รดไอ้น้ำมักครับผม น้ำมักใส่บัวรดเอาครับผมตัวนี้ผมเอาคูมา ใส่บัวรดเป็นฝอยเป็นฝอยเอา ขีดเอาก็ได้ครับ แต่นักๆต้องเปียกทีแรกครับผมพี่น้อง เด้อ ตัวนี้น้ำกินของเราเก็บไว้ละ แต่ตอนนี้ผมจะไว้ล้างมือหน่อยจักหน่อยนึง นี่ครับ คือว่าเฮา ปกติต้องใส่น้ำประมาณ ไอ้เทื่อแรกนะครับผม น้ำ ประมาณกระติกหนึ่งหรือว่า คุหนึ่งบัวหนึ่งครับผม ใส่ลงไปเลยครับผมตัวนี้สาธิตดูสิครับผม นี่ครับ แล้วก็ห้าก็รดน้ำสามสี่มือ เพื่อย่อยสลายครับผม ตัวนี้เอาไว้ล้างมือครับ ตัวนี้ก็ทำการ ทำการคลุกเคล้า อุปกรณ์ก็บ่ได้เตรียมพร้อมแล้วเนาะ เอาทำใหม่กันนะครับผมพี่น้อง อันดับแรกเข้า ผสมแต่น้ำหมักกับไอ้แกบดำมันนี่แหละครับ เข้าจะเอาปุ๋ยใส่ก่อนนะครับ เอาปุ๋ยใส่ก่อนอีกเป็นเชื้อราเลยครับ ตามหลักนี่ เราต้องผสมคลุกเข้าให้เข้ากันพอดีผม ให้มันเปียกเลยนะครับผม เราจะได้ได้แบบนี้ครับ พอได้ยังสีปุ๊บเราก็ จัดการเอาถุงปุ๋ยที่เราเตรียมพร้อมไว้ นี่ครับ มันมันก็เฮ็ดบ่ยากครับผมแต่ว่า เราเฮ็ดตามขั้นตอนมัน เพราะมันจะเกิดอุณหภูมิ อ่าเฮ็ดให้ดินมีความชื้นมีความร้อนครับผมเฮ็ดให้ดินดินซุ่ม อันนี้เป็นพวก เศษมูลหญ้ามูลหยังครับผมนี่ อันนี้เป็นเศษมูลหญ้า ปุ๋ยคอกครับผม จะต้องมี พวกใบใหม่ใบหยังนั่นนะครับ ใส่หลายแห่งดีเลยครับ หมูนี่มันก็สิเปื่อยไปเองมันหรอกครับ ใส่ก็ได้ออกนอกก่อนครับ เพราะว่าเรา เฮ็ดแบบ บ่ต้องใส่น้ำจักจักหยดแต่ว่าใส่แค่รอบเดียวครับผมอีกประมาณจัก ถ้าฝนบ่ตกอีกประมาณสัปดาห์หนึ่ง นอนอก็สิออกให้เห็นครับ เพียงแค่นี้นะครับผม เพียงแค่นี้ ก็โอเคครับผมนี่ถือว่าโอเค ไปเบิ่งตะพุนกันเลยครับผม น้ำแค่ล้างมือเนี่ยก็คือ รดข้างบน แล้วต้องล้างมือก่อนนะพี่น้องเนาะ โอ้ เอาไปใส่เบิ่งกันเลยครับเด้อ เพื่อเพื่อบางก้อนนี่ถ้าไม่น้ำมันหดน้ำนี่มันจะออก ออกหลายครับ ต่อไปก็ใส่น้ำมักหดหด หดเอา น้ำมักที่เฮามักไว้ครับ นี่ พอมันสามารถย่อยสลายมันก็เป็นน้ำเพื่อน โอเค ขั้นตอนก็บ่ยากนะครับ พอก็มีความชุ่มชื้นจากไอ้ แกบดำห้ามใส่ขี้งัวขี้ควายลงไปก่อนนะครับผมมันจะเป็นเชื้อรา เฮ็ดให้ ไผ่ ไผ่บอ อ่า บ่มีการ บ่คือว่ามันมันจะเป็นดวงนะครับผมเฮ็ดให้ดินแข็ง มันบ่คือไอ้แกบดำแกบดำนี่ เป็นปุ๋ยอย่างดีแล้วก็ ย่อยย่อย สลายเร็วนะครับผม นี่พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่นี่ ผมบ่ค่อยได้รดน้ำมันยังออกมาได้ครับผมแรงๆนี่ นี่ครับ ก่ออื่นบ่มีออกครับผมพี่น้องทดลองให้เห็นเลย มันย่อยสลายได้ครับเนี่ย เพราะว่า ไป การเฮ็ดได้แบบสิทุกกอครับพี่น้อง โอ้ รวยเลยครับพี่น้องประหยัดน้ำลดต้นทุน บ้านน้องก็ สิเอาเบื้องจาก หน้าข้างๆของปูเต็งมาจัดการ เฮ็ดให้ มือละสี่หากอก็ยังดีครับผม ยุคอ่าเศรษฐกิจทุกมือนี้ต้องช่วยเหลือตัวเอง นางที่กอโตนันเทียเฮ็ดให้พี่น้องเห็นนะครับเนาะ โอเคเลยครับพี่น้อง ผมบ่าวน้องวัชรกรนะครับเนาะ ต้องสู้ต่อไปครับ บางคนผมว่าเฮ็ดหลายเกินโต แต่ว่า ผมเฮ็ด วางหันนี่จังได้ผมกับบโลทีมครับผม ผมสิ พาสวนเกษตรไปให้ตลอดหลอดฟังครับผม สิ คิดแนวใหม่ๆแนวแปลกๆแนวใหม่พี่น้องเลย แต่ว่า อีก เฮ็ดมือละสามสี่เงาสี่กอนี่นักหนาสิเต็มสวนครับผมบ่โดนครับผมพี่น้องทุกท่าน โอ้แรงแห้งครับพี่น้อง โอ้ยสู้ๆกันแล้วสู้กันเอาด้วยครับพี่น้อง เศรษฐกิจแย่จังซี่บ่ว่าแต่ผู้ใดกับผู้ใดล่ะครับผม โอ้ สิไปโทษกันกับบ่ได้ครับ แล้งปานนี้ ยามมีก็มียามบ่มีก็บ่มีครับผมตกทุกข์ก็ยาก สิไปโทษว่า โทษกันบ่ได้ครับผม ยามขาขึ้นขาลงครับ ก็ต้องสู้กันเอาครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม ว่าแต่ว่าเฮาบ่ขี้คร้านแล้วก็ ใส่เงินให้เกิดประโยชน์ครับผม ครับพี่น้องผม สิเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งอ่า หลักเศรษฐกิจตามแนวพ่อหลวงเพิ่นบอก มันขึ้นอยู่กับเฮาทดลองแล้วก็จัดการเฮ็ดเบิ่งครับผม ไม้ไผ่ แปรรูปไปสิครับผมโอ้ออกดีแฮงครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิจัดการมือตุกอครับพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ ครับผม จังไดก็ลองทดสอบเบิ่งครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผมเจ้าของสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผม ลำลำ ลำพังเนาะพี่น้องเนาะ สมัยทุกมื้อนี่โอ้ยหากินก็ยากแล้งก็แล้งปลาก็บ่มี ลำพัง หาหว่านแหหาปูหาปลานี่ก็ยากยากปีนี้ครับผมแล้ง ปลามันห่อนมันนอกน้ำตายหมดครับผม นี่ครับผม ปีนี้เป็นปีที่แบบ โอ้ แล้งแห้งครับผมแล้วก็แล้งแค้นทั่ว ทุกย่อมยากทั่วโลกเลยครับผม เพราะว่าภาวะ สภาวะเศรษฐกิจแล้วก็มาสภาวะ อ่าโรคระบาดโรคภัยไข้เจ็บอีกครับพี่น้องโอ้ของเสมอมันบ่มีหยังแนม เห็นแล้วครับผมบ่มีสิ่งใดแน่นอนครับผม อันจังผู้ มีเงินมีทอง เฮาบ่สามารถรู้นะครับว่าเขามีปัญหาหยังครับผมคือผมก็มีปัญหาคือกันครับผมต่างคนมันต้องใส่ใจหลายยามมีเฮาก็ ใส่นั่นใส่นี่บัดนี้ยามเศรษฐกิจมันแย่ เงินทองมันก็หายากคำแก้วก็หายากเนาะครับพี่น้องเนาะ พอหายากเฮาก็สิ่งที่เฮาสร้างไว้เฮาก็มาปรับสภาพแล้วก็มาจัดการภายในสวน ครับผม เตรียมตัวขยายสามารถ เพิ่ม แปรรูปเป็นเงิน ครับผมเอาทุกวิถีทางครับผมพี่น้อง ที่เฮ็ดเป็นแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งกัน และได้เป็นตัวอย่าง สิบ่ทิ่มครับผมเริ่มต้น ก้าว วันนี้ต้องดีที่สุดครับผม มื้อนี้คือว่าเราต้องเฮ็ดให้ดีที่สุดครับผม และทุกๆวัน ถ้าเราเฮ็ดมื้อนี้ดีแล้วมื้อต่อต่อไป มันก็สิค่อยๆงามขึ้นไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องปลูกปลูกทุกท่าน ระบบน้ำเราก็จัดการเอา อันใดเราก็ซื้อไว้เมื่อแล้วครับผมยามเรามีเงิน ช่วงนี้เศรษฐกิจแย่เราก็ สิไปโทษผู้ใดก็บ่ได้ครับผมสู้ๆกันเอาครับพี่น้อง บัดยามเศรษฐกิจแย่ผู้ลางคนเพิ่นประหยัดเพิ่นก็มีเงินมีทองครับผมนี่แหละครับ เขาจะว่าให้ สู้ซาอดเอาครับผม พอเขาตกถูกตกเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็มีเงินรักษาพยาบาลนี่แหละครับผม ต่อไปก็ไปปลูกกันเอาครับผม ไปพี่น้องเก็บของเมียนขึ้นรถครับ